<laughs> วันนี้มาอยู่กับธรรมชาติ อยู่ที่บางกระเจ้าครับ เขื่อน สวนสาธารณะนะสวนสุขภาพ ศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ อยู่ที่บางกระเจ้า บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เย็นสบายๆเลยลมพัด วันนี้ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ย ตอนสักเย็นๆนี้ก็จะมีคนมาออกกำลังกายมาปั่นจักรยาน บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับที่อยู่ บางกระเจ้า ที่เห็นอยู่นะครับเป็นนักศึกษา เขาน่าจะมาจัดกิจกรรม รับน้องแล้วป่ะ แต่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะน่าจะเป็น โรงเรียนอินเตอร์ หนองน้ำสาธารณะนะครับที่อยู่ในสวนนี่ก็ ใหญ่โตอยู่ร่มรื่นนะครับ สร้างความร่มเย็นนะครับให้กับคนที่มา พักผ่อนหย่อนใจให้ทุกคนที่มา เที่ยวชมสวนตรงนี้นะครับ ลมพัดเย็นสบายๆเลย จุดตรงนี้เขาจะมาให้อาหารปลานะครับ มีปลาอะไรบ้างมาดู
กระโดดลงน้ำเลย
กลัวโดนจับ ไปเลยไป เข้าเดิน
ต้องสบาย
ปลาตัวเกีย
พี่ลงไหม
ไปไหน
ปลาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนมากเป็นปลาตะเพียน โอเค โอเค ตรงนี้จะเป็นสวนเป็นหนองน้ำนะครับ ขนาดใหญ่เลยล่ะนะครับ อยู่ที่ในกลางสวน สาธารณะสวนสวนสุขภาพนะครับศรีนครเขื่อนขันธ์ ส่วนมากคนจะไม่ให้อาหารปลาอยู่จุดนี้ สวนสุขภาพตรงนี้เหมาะสำหรับการนะครับ เอาปั่นจักรยาน เขาจะมีให้เช่าอยู่นะครับ มีให้เช่า ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยเยอะเลย เราสามารถที่จะเช่าจักรยาน ราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ เคยเช่าอยู่ ไม่แพง เราเอาบัตรประชาชนนะครับ พร้อมกับจ่ายตังค์ แล้วก็เอาจักรยานมาเลย ราคาผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ใกล้จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ ต้นไม้ก็ยังเยอะอยู่นะ ดูแล้วร่มรื่นมากเลย ตรงนี้เห็นเขาบอกว่า อ่า เป็น เป็นปอดของคนกรุงเทพนะครับ เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เราก็สามารถที่จะขับรถมา ตรงบางกระเจ้าได้นะครับ วันนี้วันหยุดอะ เห็นนักท่องเที่ยวนะครับ ปั่นจักรยานรอบ เยอะมากเลยนะครับ รอบ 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 อ่า บางกระเจ้าอะ และมีตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ซึ่งเขาจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักฤกษ์ ปกติก็จะไปนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ไป <laughs> มาเดินเที่ยวชมนะครับ สวนสาธารณะตรงนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ สดชื่น สดชื่น ต้นไม้ ต้นไม้มันยังคงสภาพความเป็นป่า ได้ดีเลยนะครับ ได้ดีเลย ตอนเย็นๆน่าน่าจะมีคนมาปั่นจักรยานเยอะเลยล่ะ ก็จะมีเลนจักรยานนะครับเลนวิ่งนะครับ แล้วก็เลนสำหรับเดิน ชมทั่วๆไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ วันนี้วันหยุดไม่รู้จะไปไหน มาเที่ยวนะครับ บางกระเจ้านะครับ เขาบอกว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพ มันเป็นจริงๆเลยครับ เข้ามาแล้วมันร่มรื่น มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับใน บริเวณ บางกระเจ้าแล้วก็ตรง สวนสาธารณะตรงนี้ก็ก็มีจุด ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับที่เป็นแบบธรรมชาติอ่ะ ไปดูนก ไปดู ธรรมชาติของป่าเขาเรียกป่าอะไรนะกงกลางใช่ไหม อ่าเยอะเลย มาเที่ยวชมกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เช่าจักรยานนะเดิน เดินรอบการออกกำลังกายไปในตัวด้วย อันนี้ก็จะเป็น หนองน้ำนะครับ ปลาเยอะเลยล่ะนะครับ ตอนเย็นๆน่ะเขาจะมาให้อาหารปลา ตัวเงินตัวทองเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่ด้วย <laughs> พอๆกับที่สวนลุมเลย สวยงามธรรมชาติสวยงามครับ เหมือนได้เดินที่ออกกำลังกายเลย เดินเที่ยวชมแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวเลย บริเวณนี้นะครับก็จะมี ซันโลง ผึ้งที่ไม่มีเหล็กในอ๋อมันจะมี น่าจะมีผึ้งแถวนี้เยอะเลยนะครับ เขาก็จะมีป้ายนะครับให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ว่าเราอยู่จุดไหนมีอะไรที่น่าสนใจ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่แอเรียของผึ้งนะครับ แต่ยังไม่เห็นรังผึ้งเลย <laughs> ธรรมชาติร่มรื่นมากเลย ผมมาสวนนี้บ่อยมากเลยนะครับ มาบ่อยมาก วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหนก็จะมาตรงบริเวณนี้แหละ ชอบบรรยากาศ เห็นไหม ก็จะเป็น บริเวณพื้นที่สำหรับปั่นจักรยานนะครับ กินลมชมวิว มันจะมีหอดูนกด้วย ต้องปั่นจักรยานไปอีกนะครับ ด้านข้างก็จะมีร้านขาย เครื่องดื่มขายของกินเยอะ เอ้ยไม่เยอะ <laughs> มีอยู่ร้านเดียว <laughs> บรรยากาศดีครับ ใครชอบธรรมชาติ นะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับ สวนสุขภาพศรีนครเขื่อนขันธ์ ต่างชาติเยอะนะ เห็นฝรั่งเพียบเลยนะครับ มาปั่นจักรยาน ตอนนี้จะบ่ายสองนะครับ แดดจ้าเลย แต่ไม่ถึงกับร้อนหรอก เพราะว่ามันมีลมพัดเย็นสบายๆ จุดนี้ก็จะเป็น ป่า เขาเรียกอะไรนะ ป่า ไม่ใช่ป่าโกงกางเนาะ ที่มีต้นจากอ่ะ ต้นจาก เยอะเลย ระบบนิเวศ นะครับ ระบบนิเวศดงจาก อ๋อ ใช่ ต้นจาก อันนี้ก็จะเห็นเป็นดงจากเลยนะครับ ที่เพียบเลย มันก็จะมีลูกจากด้วย ลูกจากที่เขาเอาไปทำลูกชิดหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ ลูกชิดที่เราไปกินกับพวกน้ำแข็งใสอะ ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย
ไม่เป็นไรทำไม่เป็น
ดงจากครับ ระบบนิเวศดงจาก เขาบอกว่าดงจาก ผู้พิชิต ยึดครองดินเลน อืม ใช่ มีดินเลนที่ไหนจะเห็นต้นจากที่นั่นนะครับ บรรยากาศดี สงบร่มรื่นครับ นี่ใบจากสารพัดประโยชน์เลย เขาก็จะเอาใบจาก อ๋อ ใบจากอันนี้เลยที่เอาไปห่อขนม อืม สารพัดประโยชน์เลย จุดนี้เป็นมุมสงบนะครับ มีต่างชาติ มานั่งร้องไห้หรือเปล่านะ มานั่งสมาธิ <laughs> สวยสวย เสียงนก มัน จะมีชกด้วยนะครับ แต่ว่าเดินไปคงเหนื่อย <laughs> ปกติที่เคยมาถ้าไปจะจะเช่าจักรยานแล้วก็ ปั่นรอบสวนสาธารณะแล้วก็ไปชมนะครับจุดสำคัญสำคัญนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เช่าจักรยาน
ลอยแล้วก็จม อารมณ์เหมือนน้ำเข้าค่อยๆจม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แดดจ้าเลยตอนนี้ มันก็จะมีมุมนะครับ หรือว่ามีซุ้มนะครับ ให้ นักท่องเที่ยว หรือว่าคนที่มาเที่ยวชมนะ อ่า มานั่งพักผ่อนรีแลกซ์นะครับ สวยงาม ศาลา ศาลาทรงบาดาล อืม เดินเที่ยวชมนะครับ เป็นการเดินออก ไปนะครับ พยายามจะนับก้าว <laughs> นับก้าวจากนาฬิกานะครับ <laughs> วันหนึ่งต้องให้ได้อย่างน้อย เจ็ดพันเก้า นะ วันนี้ต้องได้ ต้อง วันนี้ต้องได้ คือเหตุผลเลยว่าทำไมไม่ ไม่ อ่า เช่าจักรยาน ต้องการที่จะเดินนะครับ ให้ได้ เจ็ดพันเก้า ก่อน ถ้ามีโอกาสนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวบางกระเจ้า ไม่ไกล ถ้าคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ไม่ไกลครับ ขับรถมาแป๊บเดียวก็ได้ ขึ้นสะพานภูมิพล ตรงไปทางด้านพระประแดงนะครับ บริเวณที่ ด้านนี้นะครับ เขาจะไปดูหอนกนะครับ หอดูนก ไปไกลอยู่นะ มันจะเป็นหอ เราก็ต้องเดิน แล้วก็เดินขึ้นไปอีก อ่า ชั้นสาม ชั้นสี่นั่นแหละนะครับ แต่ว่าคงไม่ไป <laughs> เดินอาจจะไกลหน่อย บรรยากาศดีธรรมชาติสวยงามครับ
จะไปต่อหรือจะกลับ จะไปต่อหรือจะกลับ เฮ้ยหอดูนกนะ หอดูนกหรือจะไปวงเวียน ไปหอดูนกไป
มุมนี้ถ่ายรูปสวยนะครับ ทุกคนมาเขาจะต้องถ่ายรูปอยู่บนสะพาน ถ่ายออกมาสวยนะครับ สวยมากเลย สวนสุขภาพศรีนครเขื่อนขันธ์ นอกจากธรรมชาติแล้วนะครับ ยังมีมุมสวยๆนะครับ ถ่ายรูป อันนี้จะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ในกลาง สวนสาธารณะ สวนสุขภาพครับ ที่นี่เขาเรียกสวนสุขภาพ จะมีระบบ โซลาร์เซลล์ด้วยนะ สำหรับ ทำการบำบัดน้ำ แต่ว่าน้ำก็ไม่ค่อยสะอาดนะ เขียวดู <laughs> นี่ครับระบบ ในการที่จะ ทำให้น้ำ สะอาด หรือว่าน้ำใสขึ้น แต่ว่ามันดูแล้วมันยังเขียวอยู่ <coughs> อะไรเนี่ย เครือข่ายอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว ชุมชนหัวใจสีเขียวครับ Green Area Conservation Network Green Heart Community อันนี้เป็นอะไรเอ่ยปลูกต้นไม้เยอะเลย โซนนี้จะเป็นสวนสมุนไพรนะ มะพร้าว ร่องรอยอดีต อะไรไม่รู้ มีลานกิจกรรมด้วย สวัสดีครับพี่น่าน พี่น่านนครนะครับ เข้ามา ทักทายขอบคุณนะครับพี่ วันนี้ มาเที่ยวชมนะครับ สวน สวนสุขภาพศรีนครเขื่อนขันธ์ อยู่ตรงบางกระเจ้าครับพี่ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่น ยังของยังเป็นธรรมชาติที่สวยงามอยู่ครับ โอ้เดินรอบหนึ่งแล้วเหนื่อยจังเลย <laughs> บรรยากาศสดใช่ครับพี่บรรยากาศสดชื่นมาก นะก็จะมีคนมา ปั่นจักรยานนะครับ ออกกำลังกายรอบๆสวนสุขภาพตรงนี้นะครับ ตอนเย็นๆจะเห็นตัวเงินตัวทองเยอะมากเลย ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ไม่เห็นสักตัวเลย สงสัยหลบมุม หลบมุมอากาศร้อนหรือเปล่า ไม่เห็นโผล่มาเลย บางกระเจ้าเขาจะถือว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพเลยล่ะนะครับ ตอนเย็นๆนี่ก็คือคนมาออกกำลังกาย ปั่นจักรยานนะครับ มาพักผ่อนมาเป็นแบบครอบครัว บรรยากาศดีจริงๆครับ เก็บพื้นที่สีเขียวไว้เพื่อใครนะครับ จุดนี้เขาพยายามที่จะอนุรักษ์นะครับ พื้นที่ให้เป็นสีเขียว ไม่ไกลจากกรุงเทพ ขึ้นสะพานภูมิพลมา แป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ ตอนเย็นๆคนมาเดินออกกำลังกายเยอะมากเลยครับที่นั่น แต่ว่าตอนนี้เขาก็จะมาปั่นจักรยานนะครับ เขาจะมีจักรยานให้เช่านะ ทั้งวันเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะยี่สิบบาทนี่แหละ เคย เคยเช่าอยู่นะครับ อยู่ด้านหน้า ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ยี่สิบบาท โอ้ เดินแป๊บเดียวได้ สามพันเก้าละ ตั้งเป้าไว้จะต้องได้ เจ็ดพันเก้า <laughs> เดี๋ยวเดินอีกสัก สองสามรอบแล้วก็จะไป ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับ ร่มรื่นสบายใจ มาเที่ยวได้สัมผัสกับธรรมชาติสดชื่นเลยครับ นั่งพักก่อน แล้วจะไปต่อ จะไปตลาดครับ เหนื่อย <laughs> เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อย <laughs> น่าจะเป็นเพราะสวแล้วมั้ง <laughs> เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ ก็ตอนนี้ จะพยายามทำให้ได้ สี่พัน ชั่วโมง ตอนนี้ได้ ได้ สามพันเจ็ดร้อย กว่าละ <laughs> เหลืออีกนิดนึง <laughs> ลุ้นลุ้น <laughs> คือทำแบบ แต่ก่อนอะทำแบบเล่นๆ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจ แต่ตอนนี้รู้สึก เอ๊ะ เออ เรา ก็เกษียณละ ไม่ทำงานละ ถ้าทำก็น่าจะลองทำจริงๆจังๆ เป็นงาน อาจจะเป็นงานอดิเรก อะไรเงี้ยนะ มันจะได้ไม่เหงานะ ก็เลยจะพยายามทำให้ได้ สี่พัน เหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ เหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่มา มารับชมนะครับ โดยเฉพาะพี่น่านนครครับ ให้คำแนะนำนะครับ ให้ ให้ข้อมูล ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ขอบคุณพี่มากๆเลยครับ <laughs> ทำตามที่พี่บอกนะครับ ก็เออ มันใกล้แล้ว <laughs> เหลืออีกไม่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปตลาดนะครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งต่อนะครับ นะ เดี๋ยวจะขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ทุกคนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจนะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ